มาคุยกันอีกแล้วกับ XMAX แต่งของเราเซียนมอเตอร์ไซค์ไม่พลาดอีกแน่นอน สวัสดีครับพี่ปูครับ
สวัสดีครับพี่
เจ้าของรถวันนี้รับหลายจ็อบ
<laughs>
<laughs> แต่ก็พอจะมีเวลาว่างมาคุยกับเพื่อนๆชาวเซียนมอเตอร์ไซค์
ครับผม
พี่ปูครับคันนี้ออกมานานยังครับ
ครับ เอ
XMAX เวอร์ชัน่นี้
อจริงๆผมออกมาช่วงมกราปีที่แล้วถ้าประมาณนี้ก็ปีกว่าได้แล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ใช่ครับ
คันนี้ขี่ใช้งานยังไงบ้างครับพี่
ส่วนมากจะเน้นเป็นออกทริป
ออกทริปมากกว่า
ออกใช่ครับออกทริป
อ๋อ
แล้วก็ทำแบบสายเดินเดินสายประกวด
อ๋อ
อ่า ใช่ครับ
ตอนนี้คันนี้ออกทริปไกลสุดที่ไหนบ้างพี่
ไกลสุดรู้สึกจะเป็นเอ่อ น่าจะระยอง
ระยอง
ใช่ครับ
ถามนิดนึง top speed วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว
top speed ถ้าถ้าแบบ max max เลยก็ผมเคยบิดถึงร้อยหก
อ๋อ
ร้อยหกสิบ
อ๋อ เอานะครับ อันนี้แค่ถามตัว feeling รถนิดนึง
ครับ
มาดูเรื่องรายละเอียดของการตกแต่งรถนิดนึง พี่ครับ คันนี้สีเขียวแบบนี้เขียวทหารแบบนี้ ไปทำมาเท่าไหร่
สีนี่อ่าผมไปทำสับมาอยู่ที่ประมาณสามพันห้าครับ
สามพันห้าฮะ
ใช่ประมาณสามพันห้า
สามพันห้า
ใช่
ฟังผมฟังไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับ
โหพี่ ชุดสีเดิมยังไม่ได้เลยนะ <laughs> พี่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่ามันเอาชุดสีเดิมไปสับกับเขาไง
ครับ
อ่าราคามันก็เลย
ไม่แรง
อ่าใช่ไม่แรง
โอ้โห อันนี้พวกกันอีกไหม
ด้วยด้วยพวกด้วย
ด้วย ราคาพิเศษ
ครับ
นะครับ ทำไมถึงชอบชอบสีเขียวนี้อ่ะพี่ หรือว่ามันไม่มีใครเหมือน
เอ่อ ใช่จริงๆมันมันยังไม่มีใครใครทำดีกว่ามันยังไม่ไม่ไม่มีใครเหมือน
อ๋อ
อ่าเพราะว่าผมจริงๆอ่ะคันสีเนี้ยผมได้ผมได้อ่าแนวแนวไอเดียมาจากทางต่างประเทศอ่าต่างประเทศเขาจะมีทำสีแบบนี้อยู่แล้วผมแบบ
ครับ
บวกแบบเหมือนไป search ดูพวกรถซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันมีแบบลัมโบกินี่สีสีโทนเนี้ยเออผมก็เลยแบบเออชอบก็เลย
ครับ ชอบสีเขียวส่วนตัวด้วยไหม
ใช่ ใช่ด้วยครับ
อ๋อ ก็เลยมาเป็นสีเขียวสีเขียวทหารอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ ครับ ครับผม
นอกจากสีรถแล้วอ่ะชิวหน้าแต่งด้วย
ใช่ฮะ
นะครับ ชิวหน้าแต่งซิ่งมา
ครับ
แล้วด้านหน้าของตัวรถเนี่ย ใส่โช้ค อาร์ เอส วี มา
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ตัวนี้ชุดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยพี่ เพราะว่าจำได้ว่าชุดเนี้ยน่าจะสามารถปรับได้ด้วย
ใช่ครับ
ปรับได้จริงด้วย
ใช่ฮะปรับนุ่มปรับปรับไอหนืดอะไรได้ได้หมดเลย
อืม ครับ อืม
ราคาตอนที่ผมซื้ออยู่ประมาณน่าจะประมาณหมื่นหมื่นหก
อ่าอ่าฮะ
หมื่นหมื่นหกพันประมาณนั้นฮะ
อืม นะครับ แล้วก็ในตัววงล้อเป็นงานวงล้อ
เป็นงานล้อ Racing Power ครับ
อ๋อ นะครับ
อ่ะ
ล้อ Racing Power แล้วอย่างนี้ตัวปั๊ม
ใช่
ปั๊ม เราใช้ปั๊มอะไรครับพี่
ผมเป็นใช้ปั๊ม Brembo เลยครับ
แต่ Brembo นะครับ ปั๊มล่างอะพี่
Brembo ปั๊ม Brembo เหมือนกัน Brembo เอ็ม
ทั้งชุดอ๋อ
โฟร์
มาทั้งชุดนะครับ
ใช่ครับ
ตัวจานนะครับพี่
ตัวจานก็ใช้เป็นของคามุอิ
ขมุยนะฮะ
ใช่
นอกจากนั้นแล้ว ในชุดของชุดแฮนด์เขาเองงาน ซี เอ็น ซี อีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ เปลี่ยนมาทั้งชุดเลยยกชุดเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ฮะ
เป็นงานของจาก
นี่ครับ Racing Power เลย
นะครับ อ๋อ Racing Power
Racing Power ใช่
โหชุดนี้แพงไหม
ไม่แพงครับประมาณสี่พันได้
ไม่แพง สี่พันได้นะครับเป็นงาน
ใช่
ซี เอ็น ซี ทั้งชุด
ครับผม
นะฮะ แล้วก็นอกจากนอกจากนั้นนะชุดแผงแผงไม้นะครับ ก็ติดอันนี้เป็นงานสติกเกอร์หรือว่า
เป็น pure carbon เลย
pure carbon
ครับ
เนี่ยนะพี่เนี่ย
อ๋อ หมายถึงตัวฟิล์มใช่ไหมอ่าอันนี้เป็นฟิล์มฟิล์มประหลอด
ครับ ฟิล์มประหลอดแล้วมันมันมันใช้งานเห็นไหม
ปกติ ถ้าถ้ากลางวันมันจะเห็นนิดเดียวแต่ถ้ากลางคืนมันจะแบบมันจะเห็นสว่าง
อ๋อเหรอครับ อ๋อสีสีไม่จะตัดกันเลย
อ่าสีมันจะตัดใช่
อืม
อ่า
แน่นอนแล้วอย่างที่พี่ปูบอกแล้วงานคาร์บอนเขาก็มาทั้งเซตอีกเหมือนกัน งานงานนี้งานร้านเดียวกันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับร้านเดียว
นะครับ มาทั้งชุดเลยอีกเหมือนกัน
ครับ
นอกจากนั้นตัวเบาะเองเบาะบราย
สำหรับสมาชิก
เอ จากที่ไหนครับพี่
จากร้านพี่หน่อยวัดด่าน
ยามาฮ่าขับ
นะครับอ๋อ
ครับ
วันนี้นะครับ
ร้านพี่หน่อยวัดด่าน
ครับผม
ทีมงานช่าง
อันนี้ตากฝนไม่ได้นะ
ใหญ่ของยามาฮ่านะครับ
ใช่ตักคนไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวตูดเปียก
มาเรื่องกล่องซีซี
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวตูดเปียกนะ
ยู
อ่า
ครับ
นะครับอยู่บริเวณนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะเปลี่ยนนะครับตามรุ่นที่เรา
นอกจากนั้นมือจับบาร์หรือบาร์ท้าย ก็เปลี่ยนมา
ใช่ครับ
แจ้งไปในเพจแล้ว
เป็นงานจากที่ไหนอะพี่
นะครับ
เออ
โมลิน
ก็มาติดต่อขอรับ
ใช่ของโมลินครับ
เฮ้ยงานสวย
อ่า
เปลี่ยนกล่องซีซี
นะครับงานสวย
ยู นะครับด้านนี้
มันดูไม่เกะกะ
ใช่ครับ
ดูกระชับเลยอะ
ใช่
ถ้านั่งซ้อนท้ายไปปุ๊บ
นะครับ
คนซ้อนท้ายสามารถจับได้เลย
หรือจะ
ใช่ครับ
เนาะ
ปรึกษาเรื่องกล่องซี
อืม
ซียู
ชุด
นะครับก็มา
แข้งข้าง แข้งสายพาน
คุยกับทางทีมงานช่างของยามา
อ่า
ทำไมเป็นลายนี้อะพี่
ฮ่าได้นะครับ
เอ่อพอดีชอบแนวอนิเมะการ์ตูน
เอาเหรอ
ใช่ก็เลยทำเป็นลายนี้
มันตัดกับตัวรถเลยนะ
ละ ใช่ครับ
<laughs> มันดูเป็นคนละเรื่องเลยนะ
<laughs>
คอนทราสต์กันเลยอะ
ให้มีอะไรตัดกันสักหน่อย
อ๋อ
อืม
หามุม มุตมินิดนึง
ใช่ครับ
<laughs> โช้คหลังเป็นงานของโชว่า
โชว่าครับ
นะครับ เป็นงานโชว่า เออทำไมถึงใส่โชว่าพี่
เออจริงๆอะเดิมแต่ก่อนอะผมเคยใส่ของ Öhlins อยู่แล้วทีเนี้ยผมคิดว่าแบบ
ครับ
Öhlins มันมันยังแบบมันยังไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ก็เลยแบบเออพอดีเหมือนช่วงนั้น Showa เขามาจัดโปรโมชั่นด้วย
บ้านลมเล่น
ครับ
อ่าก็เลยได้ละได้ราคาพิเศษ
ฟรีนะครับ ที่นำลูก
อ๋
ก็เลยแบบเออลอง
หลานมานะ
อ
ใส่โชว่าดูแล้วปรากฏว่ามัน
ครับมาเล่นฟรีได้เลยนะครับบ้านลม
เออมันตอบโจทย์กับ Öhlins
แล้วก็ธรรมดิน
เอออ๋ออ๋อเหมาะกับ
อืม
นะครับเล่นฟรีนะครับ
การใช้งานของเรา
ใช่เรียกว่ามัน
คุยได้เลยครับ
มันน่าจะจบในตัวตัวโช้คแล้วแหละผมว่านะ
พาน้องๆมา
เออไม่ค่อยมี
ในโช้คหลัง
ร่วมงานด้วยนะครับ
คนเห็นใส่โชว่าเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ส่วนท่อเป็นงาน
เรียนผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่เอาลูก
เอสซี Moto
ใช่ครับ
บุตรหลานของท่านมานะครับเรา
นะครับทั้งเส้น
ใช่
มีกิจกรรมให้เด็กๆนะครับเรามีบ้านลม
ตัวเครื่องยนต์อัพลูก หรือมีการ up step เลยไหมครับ
นะครับ อยู่ด้านหลัง
อ่าเป็นเปลี่ยนชามไล่ข้าง
ข้างๆนะครับ สามารถเดินมา
อ๋
เฉยๆครับปกติ
ทางข้างได้นะครับ
เน้นออกทริป
อ
เรามี
ทั่วไป
อ๋อเน้น
บ้านลมนะครับ
อะไรเงี้ย
ออกทริปนะครับ
อ่า
เอาไว้ให้บุตรหลานของท่านนะครับ
ยังไม่ได้แบบทำ full เต็มอะไรทั้งนั้น
ครับ ในในอนาคตจะมีทำ full ไหมครับตัวเครื่องยนต์
ระหว่างที่เรากำลังมาเดินมาตรวจดูรถ
ก็คิดว่าน่าจะมีทำ
หรือมาร่วมงานนะครับ
อ๋อน่าจะมี
ใช่ครับ
จะ up step ไหนครับพี่
น่าจะลองขยับเป็นเจ็ดหกดูก่อน
อ๋อแล้วครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยดู
อือหือ
feel ก่อน
เนาะแต่
อ่า
แต่เดิมๆเขาก็แรงอยู่นะพี่นะ
ใช่เดิมๆก็แรงแล้ว
เนาะโอ้โห
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ในอนาคตจะมีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยน feel รถไหมพี่
มีครับผม
เอามีมีแผนอีกเหมือนกัน
มีมี
มีแผนเสียตังค์อยู่
ตอนนี้มีโปรเจกต์ทำไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จ
เอา เอาละครับ
ใช่พอดีผมอ่าได้ได้สปอนเซอร์จากร้านที่ที่ร้านอาชูล่านะซึ่งเขาทำแบบพวกเป็นชุดผาดแต่งรถอะไรพวกเนี้ยครับส่งออกนอกอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ก็เดี๋ยวเขาจะทำเป็นชุดผาดของตัว XMAX
ครับ
อ่าที่แบบเขาเรียกว่ามันที่แบบในในบ้านเรายังไม่มีแล้วกัน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาจะทำชุดผาดให้
โอ้โห
อ่า
เอาละพร้อมเต็มระบบ
ใช่
ในอีกไม่ช้านะครับ
ครับ
อ่ะ เป็น XMAX อีกหนึ่งคันที่เอามาโชว์ให้เพื่อนๆ ชาวเซียนมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ปูมากเลยครับที่
ครับขอบคุณมากครับพี่
สละเวลามาคุยกับเพื่อนๆ ชาว XMAX กันในวันนี้